การเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสอนแต่เฉพาะในห้องเรียน กิจกรรมสำคัญต่างๆนะครับก็เป็นที่ สร้างให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นคนที่ดีเป็นคนเก่งได้ นะครับวันนี้มีเยาวชน นะต้นแบบนะครับระดับประเทศ นะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วเนี่ยเขามีชื่อ ว่าเด็กชายธีระนัย กลิ่นจันทร์เนี่ย นะครับก็โชว์หน่อยนะเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ก็ได้มอบหมายให้ รองเวรนิดนะครับอนุสรณ์ประดิษฐ์เนี่ยพาไปรับรางวัลที่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งได้จัดให้มีโครงการ ยกย่องเยาวชนต้นแบบ นะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับครบห้ารอบ นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ลองฟังดูนะฮะอันนี้เป็นเทปเก่าที่ทำก็ไว้นานแล้ว นะครับแล้วก็เพิ่งจะมาค้นเจอ นะเลยเอาออกมาโชว์กันหน่อยนะครับลอง ฟังนะครับความสามารถของน้องโกนะครับธีระนัย กลิ่นจันทร์ดูครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีระนัย กลิ่นจันทร์ อายุ สิบห้า ปี อยู่ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้ว ส่งผลงานเข้าร่วมโครงการในระดับชั้นมัธยมศึกษา แนวคิดเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ที่ผมนำมาประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ที่มีความสำคัญมีสองข้อ คือ ข้อที่สี่ ใฝ่เรียนรู้ มาศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะการศึกษานั้นจะช่วยพัฒนาตัวเราให้มีความเจริญก้าวหน้า และมีอนาคตที่ดี เราจึงควรที่จะศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะโลกของเราในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราจึงควรที่จะปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ของโลก ต้องคิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาเป็น เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เราก็ควรที่จะไตร่ตรองอย่างมีวิจารณญาณ ด้วยสติปัญญา ด้วยเหตุ ด้วยผล นำความรู้ของเราไปประกอบอาชีพที่มีความสุจริต นำวิชาความรู้ไปพัฒนาชุมชน พัฒนาสังคม พัฒนาบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้าอีกด้วย ข้อที่ หก ยึดมั่นในศีลธรรมและศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา กระทำตนแต่ความดี ละเว้นความชั่วทั้งปวง ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขทุกชนิด ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติ รู้คิด รู้ธรรม มีจิตใจที่อบอ้อมอารี มีเมตตา ยึดมั่นในความดีอย่างเคร่งครัด เมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้ว เราย่อมเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ มีคุณธรรม มีความกตัญญูกตเวที มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย มีความอดทนอดกลั้น และอื่นๆอีกมากมายก็จะตามมาครับ